สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Star Kids กลับพบอีกครั้งนะฮะกับเวทีที่เปิดโอกาสให้น้องๆแสดงความสามารถนะครับที่สำคัญต้องบอกว่าน้องๆปัจจุบันนี้มีความสามารถครับแค่แสดงออกมาเท่านั้นเองครับเราเชื่อว่าน้องๆทุกคนทำได้นะครับวันนี้ผมทอมนิรุสจริตนะครับรับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการครับเอาละครับวันนี้น้องๆมารออยู่แล้วแต่ว่ามีน้องๆแล้วขาดคุณครูผู้แนะนำของเราไม่ได้ครับไปพบกับคุณครูทั้งสี่ท่านของเรากันเลยดีกว่าครับ แม่มาเจอกันอีกแล้วทุกครั้งที่เจอครูผมนึกถึงตัวเองเป็นเด็กนักเรียนยังไงก็ไม่รู้นะฮะเอาละครับงั้นเราไปพบกับน้องๆที่จะมาโชว์ในวันนี้ดีกว่านะครับทั้งสามคนถ้าพร้อมแล้วไปพบกับน้องเนิร์ดน้องมอสและก็น้องยีนครับ สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะนี่วันนี้หนูมาโชว์อะไรครับ
สวัสดีค่ะ ร้องเพลงค่ะ
เพลงอะไรจ๊ะ
All That Jazz ค่ะ
โอ้โหดูสำเนียงซะก่อนครับครูดูสำเนียงขออีกทีหนึ่งเพลงเพลงอะไรลูก
All That Jazz ค่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอ้าวมาถึงคนที่สองครับหนุ่มน้อยของเราน้องมอสเนอะนะครับผมอ้าววันนี้มอสมาโชว์อะไรในรายการของเราครับ
ร้องเพลงครับ
เพลงอะไรครับ
Titanium ค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้คงต้องดูกันนะว่าเป็นยังไงนะนะครับอ้าวคนสุดท้ายครับน้องยีน วันนี้เอาอะไรมาโชว์ครับ
ก็โชว์ร้องเพลงเหมือนกันค่ะ
โชว์ร้องเพลงเหมือนกันเนาะเพลงอะไรครับที่จะมาโชว์วันนี้
ค่ะ เพลง I Hate Myself for Loving You ค่ะ
โอ้โหวันนี้อินเตอร์นะนะฮะแต่ว่าไปดูซิว่าน้องๆของเราทั้งสามคนจะทำได้ดีสักแค่ไหนนะครับผมงั้นเป็นว่าใครจะโชว์เป็นคนแรกยกมือขึ้น น้องเนิร์ดพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับงั้นเราส่งเวทีนี้ต่อให้กับโชว์แรกเลยดีกว่ากับน้องเนิร์สครับ
Everybody, this is Star Kids. Are you ready? Come on.
เต
Come on, babe, why don't we paint the town?
And all that jazz, I'm gonna rouge my knees and roll my stockings down. And all that jazz, start the kind of whoopee spot when the day is cold, but the piano's hot. It's just a nice see how it is, and I leave raw and all that jazz. Come on, babe, why don't we pay the town and all that jazz? I'm gonna bruise my knees and roll my stockings down and all that jazz. Start the kind of whoopee spot when the day is gone, but the piano's hot. It's just a noisy hall it is and I leave raw and all that. No, I'm no one's wife, but I love my life and all that jazz, that jazz.
เอาล่ะถึงเวลาของคุณครูของเราแล้วล่ะครับ คุณครูทั้งสี่ท่านงั้นผมขอเริ่มที่ครูโรจน์ก่อนบ้างดีกว่านะครับเชิญครูโรจน์ครับ
สิ่งที่ได้ยินก็คือการสะบัดลูกคอซึ่งแจ๊สต้องการอย่างมากโดยเฉพาะในเพลงเพลงนี้ครูโรจน์อยากจะแนะนำว่าหนูต้องฟังเพลงแจ๊สให้ได้เยอะมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วก็เก็บทุกๆรายละเอียด การที่หนูร้องเพลง All That Jazz ได้ที่มีการเปลี่ยนคีย์ไปนู่นมานี่แบบหลายๆแบบเนี่ยนะฮะเริ่มต้นได้ดีมากๆและเชื่อแน่นอนว่าอีกในอนาคตหนูจะร้องเพลงได้ดีกว่านี้ครับ
ขอบคุณครูโรจน์ครับมาถึงครูอาร์ตบ้างดีกว่าครับ
ก็เกือบแล้วครับอีกนิดเดียวนะครับ พูดถึงพื้นฐานการร้องการ blocking ทุกอย่างใช้ได้เลย ครูอาร์ตว่าจะไปสมัครเรียนด้วยเหมือนกัน นะครับอยากให้อยากให้น้องๆที่บ้านที่ชมอยู่ดูน้องเนิร์สแล้วกันนะฮะเป็นตัวอย่างอยากจะได้อย่างน้อยเนี่ยระดับนี้แหละมาออก Star Kids แล้วก็เอาแบบที่ดีกว่านี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเพราะว่านี่คือจุดเริ่มต้นที่ดีละอยากอยากให้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆครับผม
เยี่ยมมากขอบคุณครูอาร์ตครับขอบคุณครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราให้น้องเนิร์สไปพักก่อนดีกว่าเนาะนะครับไปพักให้หายเหนื่อยก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูโชว์ชุดต่อไปกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ้าวขอเสียงตบมือให้กับน้องเนิร์สด้วยครับขอบคุณครับเนิร์ส มาดูโชว์ชุดต่อไปกันดีกว่าครับกับอีกหนึ่งหนุ่มน้อยน่ารักพกความสามารถมาเต็มเปี่ยมครับกับน้องมอสครับ
You shout it down, but I can hear the words you say. I'm talking loud, nothing much. I'm crazy, but all your bullet ricochet. You shoot me down, but I get up. I'm bulletproof, nothing to lose. Fly away, fly away. Ricochet, you take your arm. Fly away, fly away. You shoot me down, but I won't fall. I'm titanium. You shoot me down, but I won't fall. I'm titanium. I'm titanium. I'm titanium. Thorn heart, machine gun, fire the one who run. Thorn heart, that bulletproof girl. You shoot me down, but I won't fall. I'm titanium. You shoot me down, but I won't fall. I'm titanium. I'm titanium. I'm titanium.
มอสครับ
ตื่นยัง
ทำตาโตให้พี่ดูหนึ่งครั้งได้ไหมครับเอาให้โตที่สุดเลยได้ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพอพี่ทอมนับหนึ่งสองสามเราทำตาโตเลยนะโอเคพอไหมมองกล้องนี้นะพร้อม เอาตาลีก่อนหนึ่งสองสามตาโต อุ้ย
ตาตาหวานอยู่ตลอดเลยเนาะ
ตาหวานอยู่ตลอดเลยนะฮะครูอินครับผมเป็นยังไงบ้าง
ที่ชอบที่ชอบสุดของมอส ที่ชอบสุด คือพลัง
อืม
กับใจสู้
ครับ
คือพลังนี่แบบว่า คือแบบพลังในตัวหนูเหลือล้นน่ะมอสเก่งมากนะมอสรู้ไหม
เออ
ต้องต้องคงความเก่งแล้วคงคง power อย่างนี้ไว้ รูปปากที่ถูกต้องอย่างนี้ด้วยโอเคไหม เยี่ยม
โอ้โหขอบคุณครูอินครับ ครูเจเน็ตครับ
ครูเจเน็ตตั้งฉายาให้น้องมอสเลยค่ะ
ว่า
น้องมอสพ่นไฟใส่ไม่ยั้ง
โอ้โห
เพราะว่าแบบใส่แบบไม่รู้อะ พลังมีไม่มีฉันใส่หมด
เอาใจไป
อ่าแต่ว่า อยากจะให้น้องมอส เพิ่มพลังไปอีกนิดนึงนอกนั้นที่เหลือ perfect แล้วลูกเออ
ขอบคุณมาก
มอสพ่นไฟใส่ไม่ยั้ง
นี่ขอบคุณครูเจเน็ตครับ เราได้ฉายาแล้วนะครับน้องมอสครับมอส
มอสพ่นไฟ
ใส่พ่นไฟใส่ไม่ยั้ง
พ่นไฟใส่ไม่ยั้งโอ้โหอ้าวคุณครูโรจน์ครับ
น้องมอสมีเสียงที่ค่อนข้างหนาและก็หนักในโน้ตตัวต่ำๆพอน้องมอสขึ้นไปสูงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าน้องมอสแบกน้ำหนักของเสียงตรงนั้นขึ้นไปไว้ในโน้ตตัวสูงๆด้วยมันก็เลยทำให้น้องมอสเนี่ยร้องรู้สึกยากยากขึ้นไปเรื่อยๆตอนท้ายๆเลยมีอาการแบบเพี้ยนลงมาเพี้ยนลงมานิดนึงวิธีการก็คือหนูต้องหนูอาจจะต้องฝึกเรื่องของเทคนิคควบคู่กันไปด้วยกับการร้องเพลงหนูมีเสียงที่ค่อนข้างหนาและก็หนักแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าไทเทเนียมไทเทเนียมนั้นหนูตอนสุดท้ายหนูไทเทเนียอ่าอ่าสระตรงที่หนูกำลังร้องเนี่ยมันอาจจะลึกลงไปนิดนึงแต่ว่าจะบอกไว้เป็นวิทยาทานว่าสระประเภทสระอาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นสระที่อันตรายมากๆกับการร้องในโน้ตตัวสูงๆเพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้ต่อไปครับว่าทำอย่างไรที่ทำให้สระอาตรงนี้มันไม่มาบาดคอเราอันนี้เป็นเรื่องของเทคนิคอีกขั้นหนึ่งซึ่งครูเชื่อว่าถ้าหนูได้ศึกษาต่อไปหนูจะเป็นนักร้องที่มีพลังเสียงที่ดีมากๆแล้วขึ้นไปแบบไม่มีการเจ็บคอ
โอ้โหขอบคุณครูโรจน์ครับโอเคเป็นกำลังใจให้กับน้องมอสด้วยนะครับผมเอาตบมือให้น้องมอสหน่อยครับ
เก่งมากครับ
เอาล่ะเดี๋ยวให้น้องมอสไปพักก่อนดีกว่านะครับโชว์ชุดสุดท้ายรออยู่ครับกับน้องยีนสักครู่เดียวครับ
Yo, everybody. This is Star Kids. Are you ready?
มาถึงโชว์ชุดสุดท้ายครับกับสาวน้อยน่ารักของเราคนนี้ไปดูกันดีกว่าครับว่าเธอจะนำอะไรมาฝากพวกเราบ้างถ้าพร้อมแล้วไปพบกับน้องยีนครับ
Midnight, get up time, where are you? You said you meet me, now it's quarter to. I'm no, I'm hanging, but I'm the one thing you. Hey Jack, it's a fact you're talking down. I turn my back and you're messing around. I'm not really just, don't I look like a clown. I think of you every night and day. You took my heart, then you took my pride away. Yeah, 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 yeah. I hate myself for loving you. Can't break free from the things that you do. I wanna fall, but I run Back to you. That's why I hate myself for loving you. I think of you every night and day. You took my heart and you took my pride away. Yeah, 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 yeah. I hate myself for loving you. Can't break free from the things that you do. I wanna walk, but I run back to you. That's why I hate myself for loving you. I hate myself for loving you. Can't break free from the things that you do. I wanna walk, but I run back to you. That's why I hate myself for loving you. I hate myself for loving you. I hate myself for loving you.
โอ้โห เยี่ยมมากครับอ้าว
โอ้น่ารักเชียว
ถึงเวลาของการฟังคอมเมนต์แล้วล่ะนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง รู้สึกคุณครูเหนื่อยแล้วนะฮะหอบคุณครูเริ่มหอบ งั้นผมมาให้ครูอาร์ต
ครับผม
คอมเมนต์ก่อนเลยแล้วกัน เชิญครูอาร์ตครับ
โอเคฮะเอ่อกับเพลงนี้นะฮะ I Set My Hell ใช่ไหมฮะ เอ่อสดใสน่ารักดีแล้วก็เอ่อเรียกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมาตรฐาน เอ อี ซี นะครับเมื่อกี้เมื่อกี้ดูดูอยู่ก็คิดว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช่เด็กไทยเป็นเด็กสิงคโปร์เป็นเด็กฟิลิปปินส์เราก็เชื่อนะเพราะว่าด้วย
ครับ
diction หรือการออกเสียงเขาก็ชัดอยู่นะครับ แล้วก็ คือมาหมดเลยอะทั้ง
ถ้าอธิบายไว้ที่หลัง
ร้อง blocking ถึงขั้นตีลังกาใส่ฉีกขาให้เนี่ยก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วฮะถ้าเกิดว่า
อันนี้เหมือนจะน้อยสุด อันนี้เหมือนจะน้อยสุด อย่างน้อยสุด
มีจุดอื่นที่จะ ให้ดีกว่านี้อาจจะต้องให้ครูคนอื่นแนะนำแต่ครูอาร์ต happy มากๆครับ
ขอบคุณครูอาร์ตครับเอาครูอินเชิญครับ
ครับผม
ตั้งแต่ต้นยันจบหนูไม่มีอาการหอบจมูกบาน หรือว่าเสียงตกเลยแม้แต่นิดเดียว นึกนึกออกปะคะแล้วยังล้นด้วยคือน้ำหนักที่ใช้ในการร้องอ่ะสำหรับครูครูว่ามันมันบางท่อนอ่ะไม่ต้องหนักขนาดนั้นก็ได้มันทำให้เพลงเพราะเพราะกว่านี้นิดนึงแต่หนูสามารถ หนักได้ทุกคำหนักได้ทุกท่อนแล้วยังจะหนักได้อีกถ้ามีอีกเพลงต่อไป
อืม
ครูเจเน็ตครับผม
เก่ง เก่งในการที่แบบคือนำเสนอทุกอย่างที่ที่ที่ตัวเองทำแล้วมีความสุข คือจะเล่นอะไรคือคนเราไม่จำเป็นจะต้องร้องและเต้นพื้นๆอย่างเดียว หาอะไรนี่อย่างที่บอกตีลังกงตีลังกา หรือทำท่าอะไรความสามารถพิเศษของเราที่เรามีอยู่ เอามาโชว์ เอามานำเสนอให้ให้เพื่อนๆที่บ้านได้เห็นว่าเรามีความสามารถตรงนี้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณครูเจเน็ตครับ โอ้โห เยี่ยมมาก ๆ ครับผม และนี่คือทั้ง สาม โชว์ของเราในวันนี้นะครับ ตอนนี้ต้องขอเชิญน้อง ๆ นะครับ ทั้ง สาม คนบนเวทีเลยครับ ขอเสียงตบมือด้วย มาเลย ขอเสียงตบมือให้กับทั้ง สาม โชว์ของเราด้วยครับ เอาล่ะ ทั้ง สาม คน พี่เชื่อว่าวันนี้ทำเต็มที่แล้ว แต่ยังไงคงต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปหรือเปล่า พร้อมไหมครับ พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว โชว์ไหนที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปดี โชว์ไหน หนึ่ง สอง สาม โชว์ไหน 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 อีกนิด โชว์ไหน โชว์ไหน เอาละ เอาละ ถึงเวลาของคุณครูของเราแล้วครับ คุณครูทั้งสี่ท่านครับ วันนี้คะแนนเป็นเอกฉันท์หรือเปล่าครับครู
เอกฉันท์ค่ะ
เอกฉันท์ค่ะ
ฉันครับ
เอกฉันท์นะครับ เอาละครับ
คือเราอยากจะบอกว่า สตาร์คิดของเราเนี่ยเด็กเก่ง เด็กเก่งเก่งทั้งสามคนแต่จำเป็นจะต้องเลือกหนึ่ง
ครับ อืม
อีกสองคนตกรอบไม่ใช่ไม่เก่งแต่สามารถเปลี่ยนเพลงแล้วกลับเข้ามาใหม่ได้อาจจะเป็นที่หนึ่งในวันข้างหน้าก็ได้
ครับ อืม นะครับผมยังไงแล้วกลับไปฝึกเนาะแล้วกลับมาใหม่ได้นะครั่บ
ใช่ใช
เวทีนี้เปิดโอกาสให้กับน้องๆทุกคนนะฮะ เอาละแต่ว่าวันนี้ต้องมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ ที่จะผ่านเข้ารอบต่อไป และสำหรับแชมป์ของเราในสัปดาห์นี้ครับ ได้แก่โชว์ที่ โชว์ที่ หนึ่ง สอง สามยกครับ โชว์ที่สามครับ โอ้โห น้องยีนของเรานั่นเองครับ
I hate myself for loving you. Can't break free.
ขอบคุณคุณครูทั้งสี่ท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เอาละอย่างที่บอกไปนะครับว่าน้องๆทุกคนเก่งเหมือนกันนะครับ ยังไงกลับไปฝึกฝนแล้วก็กลับมาใหม่ได้เวที Star Kids ของเราเปิดโอกาสให้กับน้องๆทุกๆคนทุกความสามารถเราเชื่อนะครับว่าน้องๆทุกคนมีความเก่งอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว พัฒนาแล้วก็โชว์มันออกมาครับ เราเป็นอีกหนึ่งช่องทางให้กับทุกๆคนนะครับ เอาล่ะมาถึงช่วงสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทุกการติดตามครับ รวมไปถึงในวันนี้นะครับ เรามีสบู่ Good Mood นะครับ สบู่โฟมสีสำหรับเด็กมามอบให้กับน้องๆทุกคนด้วยครับ เชิญครับมาเลย เอาละครับ คงมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ในสัปดาห์หน้าครับ เราจะมีน้องๆมาโชว์ความสามารถอะไรนั้น ต้องติดตามชมให้ดีห้ามพลาดครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีทุกๆท่านนะครับ รวมไปถึงขอบคุณไทยทีวีสีช่อง สาม ด้วย วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อน มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย วู้วู้อ้าวอ้าว อ้ออ้ออ้อ อ้อ โอ้
Take care miracle when ระวังคนกำลังเหงาเพราะว่าถูกใจเขาไว้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้า
And all the pain in my chest is still.
Everybody, this is Star Kids. Are you ready? Come on. ให้ชนะตัวเองสักวัน อาจเป็นอย่างฝันฉันตั้งใจ